โนนสำราญลุ่มผู้โลย ภูผานอ้อมล้อม เพียบพร้อมความสามัคคี ประเพณีวัฒนธรรมผู้ไทยสูงค่า ภูผาพ่อทิดมูลเก่าแก่ แม่น้ำห้วยเตียมลือชื่อ น้ำระบือห้วยเชือก เกลิกก้องน้องบักเลน ดินแดนแห่งมัจฉา มวลพืชธัญญาหารสมบูรณ์ บุญพระบารมีเลิศล้ำ น้อมนำพาทฤษฎีใหม่ โรงเรียนบ้านโนนสำราญ ยินดีต้อนรับ นางจำเนียนชิรินัง นางถนอมจิตขันทวงศ์ ผู้ตรวจเยี่ยมและประเมินคุณภาพการศึกษาภายนอก รอบที่ 3 ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านโนนสำราญ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 5 ตำบลกุสิมคุ้มใหม่ อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2513 โดยแยกสาขาออกมาจากโรงเรียนกุดกว้างสวัสดิ์วิทยา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 4 ขณะนั้นมีนักเรียนทั้งสิ้น 27 คน มีเขตบริการทางการศึกษาจำนวน 2 หมู่บ้าน คือ บ้านโนนสำราญหมู่ที่ 5 และบ้านโนนเจริญหมู่ที่ 13 ปรัชญา อติโรจติปัญญายะบุคโล บุคคลย่อมรุ่งโรจน์ด้วยปัญญา คำขวัญ รักศักดิ์ศรี มีคุณธรรม นำวิชาการ สืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น สีประจำโรงเรียน สีเหลืองฟ้า สีเหลืองหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง ความรักความสามัคคี สีฟ้าหมายถึงความเสียสละความมั่นคง ความอุดมสมบูรณ์ อัตลักษณ์ดนตรีพื้นเมือง เอกลักษณ์การมีส่วนร่วม วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ ภายในปี 2558 โรงเรียนบ้านโนนสำราญ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามเกณฑ์การศึกษาขั้นพื้นฐาน พัฒนาสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมเทคโนโลยี เสริมทักษะการดำรงชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาครูและบุคลากรให้มีคุณภาพ และเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โครงสร้างการบริหาร โรงเรียนบ้านโนนสำราญ แบ่งการบริหารออกเป็น 4 งาน ได้แก่ การบริหารงานวิชาการ โดยมีหัวหน้างานคือ นางทิปเนตรวรรณเสน การบริหารงานงบประมาณ โดยมีหัวหน้างานคือ นายสุขสันต์แสนมาโนช การบริหารงานบุคลากร โดยมีหัวหน้างานคือ นายสุขสันต์แสนมาโนด การบริหารงานทั่วไป โดยมีหัวหน้างานคือ นายแมง ทะรังสี โดยมีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และคณะกรรมการที่ปรึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาคอยกำกับดูแลการบริหารงาน โรงเรียนบ้านโนนสำราญ ปัจจุบันมีนักเรียน 26 คน แยกเป็นระดับประถมวัยจำนวน 4 คน ระดับประถมศึกษาจำนวน 22 คน ผู้บริหาร 1 คน ครู 3 คน และครูอัตราจ้างพิเศษอีก 3 คน นักการภารโรง 1 คน ซึ่งปัจจุบันมีนายณรงศักดิ์ โพนตุแสง เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน
ขอปฏิญาณตนร่วมสร้างสรรค์สังคมไทย
โรงเรียนบ้านโนนสำราญมาตรฐานแห่งการศึกษา รวมใจพัฒนาการศึกษาให้ก้าวไกล ครูอาจารย์สร้างสรรค์พร้อมเติมแรงใจ พร้อมเติมไฟการศึกษาลูกโนนสำราญ กีฬาจัญญาของเราก็เด่น ไอทีก็เป็นแรงเสริมให้เติมความฝัน ดนตรีพื้นเมืองงานอาชีพช่วยเสริมแรงกัน พวกเรายึดมั่นความสามัคคีมีคุณธรรม สีเหลืองเจริญรุ่งเรืองด้วยความรัก พร้อมประจักษ์สามัคคีมีสุขสม คนผู้ไทยด้วยสายเลือดคนเขาวง สีฟ้ามั่นคงเสียสละอุดมสมบูรณ์ รักศักดิ์ศรี มีคุณธรรม นำวิชาการ สืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น ยึดหลักการเศรษฐกิจพอเพียงพออยู่พอกิน น้อมนำดำรัสพระเจ้าแผ่นดินมาพัฒนา อ้อมกอดภูพานบ้านโนนสำราญคนลุ่มภูโลยห้วยเตียมสุดสวยหล่อเลี้ยงชาติพันธุ์ผู้คนผู้ไทย ทั้งน้องบักเล่นทั้งน้ำห้วยเชือกเป็นศูนย์รวมใจ ทฤษฎีใหม่พระเจ้าแผ่นดินขอน้อมนำพา
โรงเรียนบ้านโนนสำราญมาตรฐานแห่งการศึกษา มุ่งจะพัฒนาให้ก้าวหน้าสู่สากล วิชาการทันสมัยใส่ใจมวลชน เราทุกคนรักโรงเรียนบ้านโนนสำราญ รักศักดิ์ศรี มีคุณธรรม นำวิชาการ สืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น ยึดหลักการเศรษฐกิจพอเพียงพออยู่พอกิน น้อมนำดำรัสพระเจ้าแผ่นดินมาพัฒนา อ้อมกอดภูพานบ้านโนนสำราญคนลุ่มภูโลยหวยเตรียมสุดสวยหล่อเลี้ยงชาติพันธุ์ผู้คนผู้ไทย ทั้งน้องบักเลนทั้งน้ำห้วยเชือกเป็นศูนย์รวมใจ ทฤษฎีใหม่พระเจ้าแผ่นดินขอน้อมนำพา โรงเรียนบ้านโนนสำราญมาตรฐานแห่งการศึกษา มุ่งจะพัฒนาให้ก้าวหน้าสู่สากล วิชาการทันสมัยใส่ใจมวลชน เราทุกคนรักโรงเรียนบ้านโนนสำราญเราทุกคนรักโรงเรียนบ้านโนนสำราญ